สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ
จ้ะ
พ่อใหญ่ซื้อหยังครับ
บุญเล่พ่อบุญเล่
พ่อใหญ่บุญเล่
ตอนนี้บุญเล่
พ่อบุญเล่ฮะ
พ่อใหญ่บุญเล่
เขาเคยลงคลิปเราอยู่
อ๋อ
โอ้
แต่โดนเหรอ
โห
สูตรเราเนี่ยสูตรแม่นเธอเด้
เป็นเลขสูตร
สูตร โอ
ได้มาจากกองสลากว่าที่สูตรนี่
้ยพ่อเราเอาสูตรมาแต่กองสลากว่าติ
งวดที่แล้วถือบ่ข้อ
โอ้
ถือ
คือตัวไหนจ้าพ่อ
ถึงทุกงวดแล้วว่าแต่เขาบ่ได้มา
มันบ่ได้กลับลางเทียมันก็ถือพระ
ตาม โอ้ลังเทียมก็จับ
จับใส่กันนั่นนะ
โอ้แบบ
บ่ได้หลายตัวได้เลขเรา
เอา
มันมันมันจะเป็น
มีเท่านี้
สามหาง
แบบกล้วยบ่พ่อ
นั่นสิแหละ
จะ
บ่เอาเอาตัวนี้เอาเอารางวัลที่หนึ่งตั้ง
โอ้เอารางวัล
อืม
เท่านั้นนะ
ที่หนึ่งตั้ง
สูตร
บอกสูตรเท่านั้นแหละแล้วแต่
โอ้เอาเอาเอาโอ้เอาหางรางวัลที่หนึ่งตั้งไว้แล้วก็สามหก
เออ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ โอ้ไล่ลงพุ่น
เออลังเทียกับมันลังเทียกับออกมาอะไรนี่
อ๋ออีพ่อเฮ็ดสูตรแบบนี้ แล้วบัดนี้มืองวดวังหันเท่าใดพ่องวดวังหันลองตั้งให้เบิ่งแหน่พ่อ
ว่ามันออกเอียงวะ
งวดวังหันมันออกหยัง
มัน เจ็ดเอียงวะเจ็ดเก้าเอียงหมดก่อน
เอาเอาตั้งเอา
เจ็ดเจ็ดเก้าเออ
เอา
งวดก่อนมันบ่ได้เขาเขาจับคนเขาจับถือเขาได้โตด
บ่โอ้เขาจับถือเขาได้ต้น
ก็มันสลับกันลายนี่นะลายนี่
บัดนี้พ่อ โอ้
วันนี้ให้ให้คันให้จับ
ลายลาย
คือสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่เป็นเลขตั้งเป็นเลขอัน
เออมีแต่ครูซื้ออย่างสี่นา
เลขตั้งไว้
วันนี้คันสมมติว่าพ่อจับคู่ที่สิให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่สิจับจับแบบใดคะพ่อลอง
บนหลัง ตั้งแต่ก็
พ่อ
พอลี่
สมมติเรามือวันมันมัน
บุญเล่
วันเสาร์เนาะ
ค่ะ
เสาร์มีสองมีสามมีสี่มีสามตัวนี่เขาก็จับลังเทียก็จับเอานี่เอาเอาสี่เป็นหลักอะนะเอาสามเป็นหลักสาม
จ้ะ
สามสี่
สี่แปด หกเจ็ดแปดเอาหกเจ็ดห้าอย่างสี่นะกลับกัน
อืม
เขาถือตัวรานแต่ว่าพอไปจับหรอกพอถือสองตัว
โต๊ด โต๊ดสามตัวเลยบ่พ่อ
ตัวสามตัวเขาจับ
อันนี้คันส
ขอตัวตัวเต็มมาขนาดพ่อบุญเล่
คันคันจับนี่สามารถจับเป็นสามเจ็ดแปดแสงสีก็ได้แม่นบ่พ่อ
เออแล้วแต่สลับกันแล้วแต่กี่เหตุ
เอาให้ให้ให้พ่อจับให้ดีกว่าครับ
อืมแบบ แม่น
พ่อลอง
ว้ายบ่บ่หูหรอกจับเอารถ
บ่เอาพ่อพ่อมักตัวใด
มีมันมีตัวใดแนะครับเอ่อมีซ้ำนี่บ่สามหกสี่เจ็ด
เอาพื้นโต๊ะข่อยมากนะข่อยซื้อตัวนี้กับตัวนี้
แปดสาม
โอ้
แปดสาม
สามแปด
แปดเออแปดสามแปดแล้ว
สามแปด
อืม
ซื้อสามแปด
อ๋อสามแปด
ตัวเดียวนี่บ่พ่อ
เอาก็จะเขียน
โอ้ยมัน
เอาเขียนสามแปด
ตัวนี้เลยเด้อเขียนสามแปดเลยเนาะ
อืม
บอกมัน มันมันเลือกแต่จับจับใส่กันแล้วในคนความ
เขียนเขียนเรื่องนี้ไว้เขียนเรื่องแบบนี้ไว้แล้ว
เออ
ฝันน่ะนะ
จังเขียนตัวมักแล้วสามแปดวงกลม
อันนี้
ความฝันตอนนั้นแหละ
อืม
นี่เป็นสูตร
สาม
อืม
ฝันเห็นป่าเขาก็ตีไปตัวติดตัวเลย
สี่
เอาวันนี้พ่อฝันว่าจั่งใดก่อน
ห้า
วัน
ฝันเห็นป่า
ฝันเห็นปลา
อืม
อืม
หก
ปลากระสิบ
แปด
ป้า
ปลาเป็นแปด
อืมเจ็ดแปดห้าคือ
เจ็ดแปดห้าน่ะจับ
เอ้ยคือไง
อืมจับ
เนาะพ่อ
จับจับไปเจ็ด
จับ
เอา
ปลาก็แปดมือ
เป็นเจ็ด
อันนี้เป็น
ก็ห้า
โอ
นี่นะ
้ เจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้า
อยู่ในสูตรบทตัวนั้น
เอออยู่ในสูตร
แม่นก็ก็อยู่ในเลขกันนี่แล้วล่ะนี่
อืม
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเขียนอยู่อย่าฟ้าวเด้อใจเย็น
เอ้ยอย่าเฝ้าต่อ
ที่พ่อเราฝันเห็น
ๆเพราะงั้นพอเราว่าสามแปดมันบ่
กำนันใจเย็น
เอาเอาสามตัวแล้ว
สามแปด
บ่
ก่อน
เอาสามตัวก่อนเป็นอิหยังก็
เจ็ดแปดห้า
ฝันเห็นป้าบ่พ่อ
เออ
เจ็ด
เจ็ด
ฝันเห็นป้านะคะ
แปด ห้า
แปด ห้า
กับสามแปด
แล้วก็สามแปดเนาะที่พ่อเรา
จ้า
ว่ามัก
จ้า
สามแปด
แต่ว่าขัน FC บ่มักน้ำพ่อก็จับเอาได้ในนั้นมาแน่นอนแล้วว่า
จับเอาในนี่เลข เลขหกตัวนี่จับสลับค่อยไปค่อยมาก็ได้เนาะ
จ้า ค่ะ
แล้วเขาสิเฮ็ดเอา
เอาให้พ่อเรา
เอาครับให้
เนาะพ่อ
ให้พ่อเราถือให้แน่พ่อเอาถือถือยกให้
พ่อถือถือให้แน่บัน
เอาแม่
จักบาทแน่พ่อเอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
ครับ เออ นี่นะเอา
เอา
ถอยไปนิดนึงครับพ่อใหญ่
ชัดนะคะ ชัดชัด
พ่อบุญเล่
เอาใส่หน้าเอิกเลยพ่อเดี๋ยวกล้องเพิ่นสิแทงไปหาดอกเออ
เออพ่อนั่งพิงพอดีเลยจ้า
เออ
โอ้งาม
พ่อบุญเล่
พ่อบุญเล่นะคะ
เอาอธิบายให้พี่น้องฟังเนี่ยนะครับอันอยู่ในวงกลมสี่เหลี่ยมน่ะคือหยัง
นี่นะคะท่านผู้ชม
ก็คือมีมีมีหอสามมีหกมีแปดจังซี้นะ
คือเป็นเลขตัวหลัก
คือตัวหลัก
ตัวหลัก
ระหว่างเอารางวัล
ถ้า
เป็น
ที่หนึ่งตักเท่านั้นแหละ
เป็นสูตรคำนวณเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
โอ้ยสูตรเฮ็ดมา จาก
จักปีแล้วครับเฮ็ดมาจักปีแล้ว
จักปีแล้วพ่อ
เข้ากรุงเทพสิบหก
โอ้
ตั้งแต่อายุสิบหกปี
ตั้งแต่อายุสิบหกสูตรนี่
จะเป็นหนุ่ม
ตอนนี้อายุเท่าไรแล้วพ่อ
แต่เป็นหนุ่ม
หกสิบหกหกสิบเจ็ด
ป้าจัก
หกสิบเจ็ดโอ้
สูตรนี้ห้า
ปี
หลายปีละ
ห้าสิบปี
ห้าสิบสิบห้าสิบ
อืม
เอาคนก็ก็ถือก็เอามาเขาก็มาถามก็ให้สูตรเข้าไปบ่ขี้ที่ดอกแล้วแต่เขาสิเฮ็ด
อื
อ๋อ
ม
ผู้ใดถามก็ให้
ให้บ่บ่บ่คิดบ่ว่าสิเอาอิหยังนะเขาดอก
บ่ได้หวงเนาะ
บ่
ครับ
แบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
อะไรมาแล้วพุ่น อืม
แบ่งปันสูตรค่ะพี่น้อง
แม่ง
สำหรับงวดนี้ก็พ่อเฮ็ดออกมาได้มีเลขสามเลขหกเลขสี่เลขเจ็ดเลขห้าเลขแปดเนาะอันนี้พ่อบอกว่าให้จับเอาจับป่วยเอา
เออ จับ
แต่ที่พ่อจับให้นี่มีเจ็ดแปดห้ากับสามแปดเนาะ
โอ้ยข่อยตีความฝันซื่อๆดอกจับ
เจ็ดแปด
เดี๋ยว
เจ็ดแปด
ห้า
โอ้
หา
ความฝัน
เลขเลขเลข
ตีง่ายๆ
แต่ว่ามันก็
มันก็อยู่ใน
ตีตีไปใส่ความ
มาอยู่
สูตร
ฝันพร้อมแล้วมันมันเข้ากันกับสูตรพอดี
ในนี่
เออ
ครับ
พอจักสิคิวบ่คิวดอกนะก็บ่แน่นอนก็บ่รู้
ครับ
ก็เป็นแนวทาง
ครับเป็น
เป็น
เนาะพ่อ
แนวทาง
แนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าส่วนมากมันก็เข้าแม่นบ่พ่อ
เจ็ดแปดห้าและสาม
เขา
งวดที่ผ่านมาก็ศูนย์สามบ่
แปด
ไอ้306เขาจับใส่กัน
สามศูนย์โอ้สามตัว
โอ้
สามโต๊ด
โต๊ด
ถือโต๊ดแล้วงวดว่างหัน
ยังว่าแล้วยังว่าได้โต๊ดยังว่า
ไอ้โดดเขาใส่โดด
เข้าสามตัวบ่พ่อ
จ้า โอ
เท่านั้น้
งวด
ดึงมาเลยมัน
สามตัวโต๊ด
ที่ผ่านมา
โดนแล้วมัน
เอาพ่อพอแล้วก่อน
สามศูนย์หก
ครับเอามาให้กล่องกล่องทางนี้เพิ่นเบิ่งน้ำ
ว่าผ่านเขาโต๊ดแมันบ่ครับสามศูนย์หกปาด
เอา
เขาจับใส่นั่นนะเขาจับแนว
สูตรห้าสิบปี
ถือ
ข่อยบ่ฮู้จักสิจับมาเขาดอก
ถือโต๊ดตรงตรงๆถือโต๊ดตรงตรงๆแบบเดียว
เขาเจ้าจับเอานะ ถือตัวตรงๆหมายความว่าอย่างไรล่ะ
จับหมุนไปหมุนมามันก็ตรง
เอาก็ถือสามตัวแล้ว
สามตัว
สามตัวตรงตรง
สามตัว อืม
เขาเขาถือ
ๆโต๊ดตรงตรงๆสามตัวตรง
เขาถือ 1,500แล้วอะ
โอ
โอ้
้ย
โอ้เขาถืออันเรียก15บาทได้1,500ไอ้ได้นั่นได้ได้ 1,500โอ้ยคนเฒ่าเนาะเขาเขาตีหน้าตีหลังอะนะ
โอ้ซื้อหน่อยพ่นเนาะพ่อเนาะ
จ้า
สูตรนี่ได้มาห้าสิบปีแล้ว
โอ้ย50กว่าปีแล้ว50ปีพุ่นว่า
อืมผู้ใดขอก็ให้
ถ้า16
ตั้งแต่อายุสิบหก
กับ16เขา
เดี๋ยวนี้หกสิบเจ็ด
ยี่ 16 20 20มาบวช
จะห้าสิบ สี่สิบกว่าห้าสิบ
ก็มาบวชอยู่นี่กับหลวงพ่อ
โอ้มาบวชอยู่วัดนี่บ่ครับ
มาบวชเออ22 22ไอ้25เอาเมีย
พ่อขอเลขวิ่งตัวหนึ่งพ่อเลขวิ่ง
แต่งงาน
วิ่งตัวหนึ่งมักหยังเลขวิ่ง
มีมีบ่ตัววิ่งครับ วิ่งจักตัวหนึ่ง
วิ่งตัวหนึ่ง
โอ้ยข้อยก็มักแปดมักนี่แหล้วมักแปดมักสาม
แปดนี่บ่พ่อ
เอามามามี
นี่แหล้ว
มักแปดมักสามอือเลข
ที่เขียนให้
มัก
วิ่ง
แปดสามแ
แปดกับสาม
เออ
ต่ว่าเราจับคู่มาแล้วแม่นี่สามแปดเอาวิ่งแปดกับสามเนาะ
อืม วิ่งแปดกับสาม
ค่ะ อันนี้คือมักส่วนตัวของพ่อ
แปด
มันก็อยู่ในสูตรนั่นแหละเนาะพ่อเนาะ
เออความฝันมันก็ฝันบ่แน่นอนเนาะก็พอก็เว้าให้ฟังซื่อๆดอกถามก็บอกซื่อ
เอา มันบ่ได้ขยายไปใส่ที่เลขมันอยู่ในอันนี้ในตัวนี้
อืม
แม่นค่ะ
ซ้ำนี่ล่ะ
นี่ก็อยู่ในกลุ่มนี่คือเก่านี่
ในกลุ่มนี่เราคือเก่าล่ะ
วิ่งแปดกับสาม
โอ้ เข้ามาแล้วหกสิบงวด
ก็ตั้งแต่อายุสิบหกเนาะ
บ่ก็แบบ
ก็อายุสิบ
มัน
บ่แม่นหก
หกแหม่
ก็เจ้าของเล่นบ่เล่นบ่
สิบงวด
แม่นว่าเออมัน
เล่นข่อยมันเล่น
เข้ามาแล้วห้าสิบปี
มันเลาะ ห้าสิบปีเนาะเข้ามาแล้ว
อืม
อ้อ
ห้าสิบปีพี่น้อง
ซ้ำอายุเลยเนาะ
ซ้ำอายุแหม่
เราเฮ็ดสูตรมาตั้งแต่สิบหก
ตั้ง อืมตั้งแต่สิบหกปีป้าดเฮ็ดจังใดหมู่
พากัน
สูตรนี้ได้มาจากกรุงเทพพ่อ
เจ้าห้อง อืม
เนาะพ่อ
ไปอยู่กรุงเทพไปอยู่ อยู่กับเฒ่าแก่
ค่ะ
อยู่เฒ่าแก่ก็16ถึง20มาบวช
อืม
กลับไปไปอยู่อีกห้าปี ไปอยู่ซอยข้าวสารห้าปี
ก็เฮ็ดแต่สูตรนี้มาตลอด
เอาแตัวสูตรนี่แหละมีถึกอยู่เขียนไว้ฝันหน่อยเขียนมันถึกกับสูตร เอาหน้าต่างไปเอาเก้าอี้ไปยืนเขียนอย่างคนไปลืมอย่างคนงานเดียวกันไปลืมแล้วไฟเฮ็ดบ่ได้เจอนะ
ค่ะ
อืม
เต็มแพ้เลยว่ะ
โอ
ฝันเห็นหลวงพ่อนี่แหละยกมือใส่หาเก้าหาเขียนไว้หาเก้าหาร้อย
้ เอาเก้าอี้
ห้าเก้าห้า
คูณร้อย
ขึ้นไปเขียนไว้เลย
เออเอาเก้าอี้ขึ้นไปเขียนไว้ยันคนไปลืม
เขียนใส่กระดานเตรียม
มีงวดเดียวน่ะถือสามตัว
เขียนใส่กระดานเตรียมเปี้ยเลย
เออเขียนใส่ขอบปูนบ้านเฒ่าแก่น่ะนะ
ตะกี้ ค่ะค่ะบ่ถือน้ำกันหมดปานหยังบ่พ่อ
เออ ก็ยังว่าลืมถือกับคนยังลืม
เขียนไว้
เขียน
ยังว่า
เขียนไว้ซื่อๆว่าได้
เขียนแล้วบ่ได้ซื้อ
ฟังว่าแต่ลืมไปหยัง
ซื้อ พ่อที่มาของสูตรพ่อที่มาของสูตร
ดังแค่
ฮะ
ที่มาของสูตรได้มา
วะที่นี่
โอ้
จังใด
ดังเลยงานนี่
ดังแท้ เสียงระฆังลั่นเถอะ
คือว่าคน
ที่มาของสูตร
โอ้ที่มาน่ะคนคนคนพี่น้องบ้านเชียบนี่แหละเขาไปอยู่กรุงเทพเขาเขาอยู่วัดมหาปึกไอ้สะไอ้โอ้ยมหาไอ้วันรัตนสงคราม
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละทางสนามหลวงเราคอยไปนอนเนี่ยพอได้ลูกใต้คอยกับไปอยู่หันน้ำกันอยู่บวชก็ได้ดูนำกัน
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ได้ประชิดแล้ว
เพิ่นเลยให้สูตรมาแม่นบ่พ่อ
ก็ได้เอาสูตรมาคุยกันเรื่องเลขนี่แหละคือก็ได้เห็นสูตรให้มึงก็ได้จำมันเอาพูดเลยอะ
ก็เลยจำเอาเลย
โอ้
ก็ได้จำมันตะลักร้อยมาเท่านั้นแหละลักตัวเดียว
อืม
แต่ว่ากะส่วนมากมันก็เข้าเนาะพ่อ
หน่อยนักหน่อยนะเออ
จังหวัดที่ผ่านมามันก็
บ่หลายตัวเนาะ
สามตัว
หน่อยนักหน่อยนะที่จะรุด
เลขไม่หลายตัวดอกพี่น้อง
ส่วนมากก็จะเข้าเลขบ่หลายตัวผมเนาะ
อืม
นี่
สำหรับงวดนี้ก็มีเจ็ดแปดห้าสามแปดวิ่งแปดกับสามนะเท่านั้นเนาะน้องเนาะ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะพองวดนี้ค่ะ
อืม อืมปิดคลิป
บ่ได้ยิน
บ่ได้ยินพ่อ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะงวดนี้คุณพ่อคะ
ว่าลอยพูดแล้ว
โอ้ร้อย
ว่าลอยพุ่นเนี้ย
โอ
เปอร์เซ็นต์
โอ้
้
อ่ะขอบคุณอีพ่อหลาย
อารมณ์มันใจ
ๆ จ้า พ่อบุญเล่
ขอบคุณค่
ร้อยเปอร์
นะคะขอบคุณ
ะ
เซ็นต์
ค่ะ
คุณพ่อขอบคุณ
นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณพ่อ
สวัสดี
สวัสดีครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขาย
ครับ
หลายๆเด้อพ่อ
ลูกหลาน
ครับ
เด้อ
สวัสดีครับ
แบ่งปันลูกหลาน ขอบคุณหลาย ๆ จ้าพ่อ